คนคนหนึ่งที่เขาจะรออัมรอนลิลลาฮิฟีฮิมะกอล เรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์มันไม่ถูกต้องแต่นิ่งเฉย ฟะลายะกูลูฟีไม่พูดอะไรงั้นนะเอาไงล่ะ เออเราถูกกันแล้วแต่เขาเออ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 โอ้โหหมกตามเขา ดุนยาเหมือนกับมารยาทดีนะไอ้คนนี้ดีนะมารยาทดีไม่ทะเลาะใครไม่เอาไม่เอาทำไงกูก็ไหลตาม มารยาทดีไหม ไอ้ครูจูนี่ว้า ขวางไอ้นู่นบอกไม่ได้ไม่ได้มารยาทโอ้ แม่ตู้โต๊ะครูคนนั้นมามาดีดีเขาว่าอะไรก็โอ้ย มารยาทดีนะดูต่อ พอในวันกิยามะห์ฟะยูกอลูละหูอัลลอฮ์จะบอกกับคนคนนั้นเองเลยไอ้มารยาทดีในดุนยา มามานะกะอันตะกูลฟีกะดาวะกะดาถ้าแปลแบบผมนะอะไรล่ะมันท่านปากมีแล้วทำไมไม่พูด อะไรล่ะมันมันให้ท่านไม่กล้าพูดอ่ะปากท่านมีไว้ทำไมท่านไม่ห้ามว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันไม่ถูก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  อะไรกลัวอะไรเสร็จแล้วคนคนนั้นก็บอกว่ามาคอปตุนนาโอ้ที่ฉันไม่กล้าพูดว่าฉันกลัวมนุษย์ เดี๋ยวตำแหน่งกระเด็น กลัวมนุษย์เลยอ่าเดี๋ยวไม่ได้ผลประโยชน์เดี๋ยวไม่ได้นั่นและอัลลอฮ์ก็สวนกลับไปว่าไปอียายากุนตาฮักก็อันตะคอปะ ไม่กลัวกลัว ถ้าแปลแบบไอ้น่ะ ไม่กลัวกูไง เอ็งไม่กลัวข้าเหรอ อ่ะเพาะขึ้นมาหน่อยเอ็งไม่กลัวข้าใช่ไหมเอ็งไปกลัวผู้คนใช่ไหมต้องการตำแหน่งใช่ไหมต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ใช่ไหมไม่ได้เอาโอ้โหพี่น้องโดนประจาน คนที่โดนประจานนี่ถามว่ามารยาทดีหรือไม่ดีณที่อัลลอฮ์คนนั้นดีหรือไม่ดี ไม่ดี ซูลคุลุก มารยาทอย่างเลวเลยณที่อัลลอฮ์แต่ในดุนยามองแม่โต๊ะครูนี้ดีว้าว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  ว้าว แม่คนรักกันไปไหนโล อัลลอฮ์ไม่เคยว่าไม่เคยพูดอะไรเดินผ่านวงตีไก่เดินทำเป็นไม่เห็นนั่นแน่ เออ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 มีไหม อัลลอฮ์แม้อยากให้ซูมหน้าแต่ละคนกันเหลือเกิน อืมวันนี้ก็มากันเยอะอัลฮัมดุลิลละห์เห็นไหมพี่น้องครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ท่านยืนหยัดไว้นะ เวลาโดนด่าผมโดนด่าพี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกพี่น้องมาฟังแล้วเอาไป สิ่งหนึ่งที่นบีได้เตือนไว้นะ เป็นหะดีษซอฮีฮ์ ของติรมิซี แล้วก็นบีว่าอินนามาอะคอฟุอาลาอุมมะติลอะอิมมะตัลมุดิลลีนนบีบอกฉันกลัวเหลือเกินว่าประชาชาติของฉันเนี่ยฉันกลัวเหลือเกินนะว่าประชาชาติของฉันเนี่ย หลังจากที่นบีตายไปแล้วมันจะมีผู้นำที่หลงมีไม่มี เอาดังๆสิผู้นำที่หลงมีไม่มี มี บารานา เสร็จแล้วนบีบอกว่า เอ่อท่านซาบานเนี่ยบอกว่านบีพูดอย่างนี้เสร็จแล้วนบีก็บอกต่อไปอีกว่า นบีบอกว่าลาตาซาลุตออิฟะตุนมินอุมมะตีอัลลฮักกิฎอฮิรีนนบีบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามมันจะมีผู้นำหลงแต่ในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกันนี่แหละไอ้นี่ก็หลงงั้นไอ้นั่นแต่มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่จะพูดแต่ความจริงที่ยังคงอยู่มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง มันจะไม่จากไปหรอกเอาละถึงจะมีน้อยแต่มีไม่มีนบีบอกไว้ ที่อะไรเป็นที่ประจักษ์ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้สัจธรรมมันเป็นอย่างนี้พูดออกมาในเรื่องความจริงเป็นที่ประจักษ์ถึงแม้ว่าในตอนนั้นมันจะมีผู้นำที่หลงแต่มันก็จะมีคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกยุคทุกสมัยอะหมัดไปอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมันต้องมีคนมาแทน ขอดุอานะอย่าให้ผมหลงนะ ว่าหลงตอนแก่ ขอดุอาให้ผมได้เหมือนกับอาจารย์ฟริดยืนหยัดจนกระทั่งนาทีสุดท้าย เสร็จแล้วนบีบอกต่อไปนะอ่าหะดีษ ฟังนะสำหรับคนที่ยืนหยัดและขี้กลัว อัลลอฮ์บอกว่าไง ลายะดุรุฮุม อะไร มันคอลูฮุมฮัตตายะติยะอัมรุลลอฮ์ พวกเขาไม่สามารถจะทำอันตรายพวกเราได้ นอกจากการกำหนดของอัลลอฮ์ในวันกิยามะกิยามะมาหรือว่าอัลลอฮ์ได้ถอดวิญญาณพวกเราโอเคจนกว่าว่าจะมีคำสั่งจากอัลลอฮ์ แต่มันไม่สามารถที่จะมาทำอันตรายเราได้ แล้ววันนี้เรากลัวอันตราย หลายคนกลัวอะไร ไม่ได้มีธุรกิจเอาผมพูดตรงๆอ่ะ อาจารย์ผม ผมพูดไม่ได้นะเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าร้าน อาจารย์ผมพูดไม่ได้นะเดี๋ยวอย่างนู้นอย่างนี้มีไหมสถานที่บางที่ เหมือนจะเป็นซุนนะ ร้านอาหารบางที่ อ พอเวลาจัดงานแต่งมีตะตุ่มป่องปุ้มป่องปุ้มตะมีไม่มีเออมันซุนนะอะไรมันวะ มีไม่มี เออมี บางคนร่ำรวยอย่างนั้นอย่างนั้นก็อย่างนี้ไงก็ยืนกันอย่างนี้ไงพี่น้องครับเรายืนกันอย่างนี้ไง แต่สำหรับผมผมไม่สนให้มันรวยแค่ไหนหรือใครจะมาทำร้ายอะไรกับผมถ้าวันหนึ่งผมจะต้องถูกยิงตายมันก็คือ มันก็ต้องตาย แต่ผมต้องทำให้ดีที่สุดคือวิ่งก่อนที่มันจะทำ เอาใครก็โง่ไปให้มันยิงโง่ไงสามไม่ท่าไม่ดีผมบอกแล้วอยู่ทำไมทำอะไรวิ่งดิ แต่ถ้ามันจะต้องตายมันก็คือ เราหนีอาญันพ้นไหม อัลลอฮ์ก็ดอก็ดัดพรุ่งนี้พี่น้องเชื่อไหมว่าเราจะได้รับริสกีอย่างนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่าจะได้อะไรก่อนรู้ไม่รู้ แต่จะได้ไหม ได้น้อยได้มากว่ากันในเรื่องหนึ่งเราทำให้ดีถ้าเรายืนอยู่แบบนี้ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าเราหวังว่ากูจะรวยกูจะอย่างนั้นเฮ้ยกูไม่งั้นนะกูนี่ครับกับบางเรื่องเนี่ยอะไรไม่ว่าไปเอาหลักการของอัลลอฮ์หลบไปก่อนเพื่อที่จะไปเอาผลประโยชน์เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรผมถามหน่อย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เรายืนหยัดนะ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พวกเรายืนหยัดและต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ขอให้พวกเราเนี่ยนะได้ตายในสภาพที่มีอีหม่านและยืนหยัดเพราะอัลลอฮ์ได้เตรียมสวรรค์ให้กับพวกเราแล้ว อย่าลืมนะอัลลอฮ์เตรียมสวรรค์ให้กับพวกเราแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยาคือการทดสอบเอาเรื่องนั้นมาเอาเรื่องนี้มาดูที่ว่ามันจะกล้ายืนหยัดไหม มันจะกล้าไหมแต่หลายคนเวลาโดนอัลลอฮ์ทดสอบหงอง